ผมเห็นไฟที่กำลังลุกโชน ลุกโชนกับ ป่าเชิงเขา ไฟลุกอย่างมาก มีสัตว์น้อยใหญ่ล้มตายด้วย เกี่ยวกับเรื่องราวที่มันนานมาแล้ว ขอบอกเลยว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ แต่คุณเป็น สัตว์อะไรก็ไม่รู้ล่ะ ผมไม่รู้นะ หัว จะเป็นคล้ายๆกับงู แต่ตัวเป็นคน มีปีก มีกรงเล็บ ตอนนี้พลังของคุณที่ผมสัมผัสอยู่มันมีความร้อนมาก สัตว์นี้สามารถพ่นไฟได้ บินได้ มุดน้ำได้ สะเทินน้ำ สะเทินอากาศ มีสองอย่าง ผนวกอยู่ในร่างเดียวกัน ผมเคยเห็นครั้งนี้ ครั้งแรก
ครับ
ถือว่าเป็น monster ที่ ไม่เคยเห็นมาก่อน อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พลังพวกนี้มันเป็นพลังแห่งอกุศล และมิจฉาทิฏฐิ คุณทำไปด้วยเหตุใดก็ไม่รู้แหละ แต่คุณกำลังทำลายล้างสิ่งมีชีวิต เยอะมาก ที่ผ่านมา อันนี้ผมเห็นนะ